11 แต้ม2 และ 3
เจ้า
เอาแต่น้อยเอาไปเงิน
ได้ที่สองได้แล้ว ได้ที่สองแน่นอน
ครับผมตอนนี้ครับผม หยิบกล้องมาถ่ายกู้ชิงชนะเลิศของพรีเมียมก่อนนะฮะ ระหว่างเทศบาลตำบลบ้านเราครับตำบลแม่ใจครับ แมตช์แรกนี่โอ้กำเดียวผมได้ปาเข้าไป10-0แล้วนะฮะเทศบาลตำบลบ้านเรานำนะฮะ แข่งกัน2 ใน 3 2 ใน 3ครับ ตอนนี้ครับเทศบาลตำบลบ้านเราสีเหลืองครับเทศบาลตำบลแม่ใจจะเป็นสีฟ้า ในการแข่งขัน กีฬาเปตองครับรำลึกถึงสมเด็จย่าที่สนามเปตองร้อยดวงใจโรงเรียน บ้านดงบุญนาค ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาก็ได้ทำ คลิปประชาสัมพันธ์ ตีมาตีไปของสนามแห่งนี้แล้วก็ ความต้องการของ พี่น้องชาวบ้านและกับผู้นำรวมถึงผอ.ธีรพงษ์ใจวงศ์ครับในการ สร้างสนาม ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นจะได้ก็ดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับแต่ตอนนี้เรามาดูกู้ชิงกันก่อนนะฮะ สำหรับรุ่นพรีเมียมนี่ ผ่านมาถึงรอบชิงแล้ว แถมแต้มเดียวถือว่าชนะเลยนะ
เดี๋ยวมาออกนะครับเสียสองที่สวนหอม
ออกยัง
หมอครับบัตรต่ำหมอ
ตามมาออกแหละ
ครับ ถ้าบัตรต่ำนี่หมอ
มันตาม
ต่ำก็ออกเลยค่ะ
เดี๋ยว
ต่ำนี่ออก ถ้ามันบัตรต่ำนี่หมอถ้าต่ำนี่ออกทันที
มันหูดแล้ว
ถ้าต่ำขอบนี่ออกถ้าบัดต่ำคือบ่ออก
สี่ห้าสองห้าร้อยขึ้นหรอ
ยืนมาแย่งกันน้อง
ตามนั้นตามนะ ตาม ตามชนมาเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ตามแน่
เข้ามาได้เข้ามา
ตามละตามก็ออกเลย ตามก็ออกเลย
แต่เราไปให้ไปแต้มแฝงให้ไว้นะ
เต็มเดี๋ยว
เป็นหนึ่งคะแนนเทศบาลไม่ใช่มันแค่เก็บศูนย์มันหน่อยง่ายเลย
ไข่แตกแล้วครับตามมาเป็น1-10ครับ
มา
ยังเกมยังมาจบเตี้ยนะฮะ
มัน
เซตแรก
สุดทหาร
ผู้ชาย
ครับ
สามแล้ว
ได้ที่สามได้ที่สามแหละ
สำนักกูซิง
ก็โอเค
เออปนาย
<laughs>
โอ้นั่นหลังแม่โอ้ โอ้ไปยิงอยู่
หาเล่นไม่หาเห็น
ยิงอยู่เนาะ
ที่นะมึงหาเลยเราจ้างแป้เนี่ย
ก็แล้ว สบาย
ว่าจะกล้าคุยอ่ะ ถ้าเป็นคุยมือยิงก็บอกว่าเขาไม่เสียเป็นตายไหม
โอ้ยแม่นแม่น
แม่นนะครับนี่คือหมอเอี่ยมแห่งเทศบาลบ้านเรา
นี่ อืม โอ้บ้านเรายัง เล่นต่อครับ ได้แหมแต้มเดียวก็ ถือว่าชนะเม็ดนี่แหละนะ โอ้โหยิงลูกนี้นี่ได้3เลย ต้องมาดูครับ แม่ใจ จะวางเขาได้ก็ ได้อยู่ครับได้อยู่
มาหมดนะครับ
โอ้ยิงแม่นครับ เคลียร์ตังหมดนะ ดูแม่ใจครับ วางเข้าได้ก็ อึ๊บได้อยู่ครับ เอ้ยย่าสองละสองละ ได้สามก็สอง สองหรือสาม
2 คะแนน
2 คะแนนอ้าวไล่มาเป็น3-10ครับ
บอกให้จะมาใจสองแกนลองเนี่ย
ฮะ
จะมาใจสองแกนเนาะ
สามนะ
<laughs>
ใจผมไหมป่ะ
ยังปิดเกมมาลงครับบ้านเราครับแต้มเดียวนี่ยังปิดเกมมาลงแต่ ต่อครับโอ้โห บ้านเรานี่ แต้มนิ่งอยู่ที่10อยู่นะฮะ เปียบนี่ วางบัดได้ยิงออกเลยนะฮะ
ต่อแม่
โอ้
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ วางสวยอยู่ เปียบนี่ แม่นครับ มือยิงมือยิง วางไหม
เปลี่ยนครับ
ได้เปลี่ยนครับ
ป่ามดทำไมอย่ามาใจลูกเปลี่ยน
แต้มเดียวจะทำได้ก่อนนะ
เขาขยับเขาขยับเขาขยับเหรอ
เดี๋ยวถ้ามันขาดปุ๊บตัดวิดีโอเขาจะแบบเขาจะกว้างแก่นสุดท้ายเดี๋ยวแต้มมันขาดแล้ว ขอกว้างนะ
สองเกมเหรอ
กะอัดไปเลยกะ
ครับ
2 ใน 3
2 ใน 3
ครับมันไม่เดี๋ยวได้ไปสองเลยอ่ะตะกี้เกมแรกผ่านมาแล้ว
เกมคารายำพันแล้วเกมเนี่ย
อันนี้เกมแรกอยู่อ่ะ
เออนี่เกมแรกอะ
เกมแรกอยู่
โอ้ โอ้ได้เมาอีกเลยผมก็จะเกมสองแล้วเหรอ
คะแนนเดียวนะครับนะเทศบาลแม่ใจ1 แต้ม
1 แต้มโอ้โหเก็บมาได้แหม1นะ
ด้วยการงูเห่าด้วย
ครับไล่มาเป็น4-10ครับ อันนี้เป็นแมตช์แรกอยู่นะครับ2 ใน 3แมตช์ครับสำหรับกูชิง ผม คงจะอยู่ได้ แหม สักเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่ามีภารกิจ กิจกรรม G-Folk ฟุตบอลต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า แชมป์จะเป็นไขระหว่างแม่ใจกับ
เดี๋ยวก่อนนะ
บ้านเรานะฮะ
มีปัญหาอยู่
สีขาวน่าจะได้นะ
มันค้างกันกี่เซนก้ามันก้านะ
<laughs> ต้องแมตช์ชิงแล้วต้องละเอียดนะ นี่ฮะ แมตช์ชิงต้องละเอียดหน่อยนะครับนี่ <laughs> หนึ่งกับสองนะ
เย็นๆมันเกมกันว่ามันละเอียด
นี่ครับแม่ใจโยนมาไหม ปั๊มโอ้เปลี่ยนครับเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนแน่นอน เอ้ย เอา เชอรี่ไปตัว
เอาลงเอาอะไรมาเดี๋ยวจะไปมันนะ
โอ้ยพลาดไปสองครั้งครับ ได้หนึ่งแต้ม
รับสอง
โอ้เขาได้สองแต้ม
ไอ้ล้อแต้มมันไหลมาแล้วเนาะใจเย็นล่ะ
ได้มาแหมสองแล้วครับแม่ นี่ไงโอ้โห บันเราดึงอยู่ที่10นี่เมินแล้วนะฮะ6-10ครับเอาละไล่มาเป็นเหลี่ยม4แต้ม มา ผมต้องเดินโยกซ้ายโยกขวาแล้วครับมา
เรายัดเรา ยัดห้องโหนะ ตักเอาน่ะตักไก่ยัดตักเอาน่ะ เขาถามเลย
แต้มเดียวนะ บันเรา
สีแรกอ่ะ มันจะลงนะ แข่งอยู่
อื
บอกเลยครับพี่
ม
ลงกันนะ
ว่าจะแข่งกับหมอเยี่ยมแม่มันนั่นน้องข้าน
ได้กันเดี๋ยวที่เรากันเดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
เดี๋ยวจัดอำเภอทีม
เอาฟังน่ะ
เอาลูกพี่มากะ
หมอลักไปเล่นกะ
ต่อเฮ้ยต่อเฮ้ย
ไอ้ยังไม่เอาลูกพี่ลงเดี๋ยวยังมาเล่นคุมสถานการณ์อ่ะ คือไปเล่นได้แผลเนาะ
เล่นตัวอันแค่
ไปเข้ากันอย่างเนาะ ลุกกันมารอ
ห่างๆเลยจะโดนเตะ
ลุกกันมารอดูอะไร
ห่างหน่อย
จะโดนแน่แหละ
เดี๋ยวอย่าโดนเตะ
ทำร้ายเสียตัวไอ้ช่วงนี้
โอ้ใช่แหละ
จู้กันมารอมาตาย
พอจอมาเกิงวันก่อน
มันได้เล่นได้กินเข้าได้กินเข้ากับได้
นี่แล้วนะปอมันเป็นกรรมการให้แล้วเนี่ยปอ
มา
เปล่าครับ
ต่อ
ต่อ
ดีแล้วสอง
รับ
ดีเลยดีกันได้ถามว่าดำว่ามา
เปียงโห
3 4ไปของเปิ้ลนั่นไป
ย
บับลี
ไปละไป แห้งแล้วนะ
ทางจนแกลุงมันอะวะลุงนะ
เปลี่ยนครับสวยนี่
เป็นเรื่องเป็นราวไปคราวหน้าหนึ่งละ
เอ๊ะ อันดัง
เปี่ยมโอ้โห
แม่น
แม่นแม่นแม่น
ไปเป็นเล่าผมด้วย
แม่ได้เล่น
ผมไม่ว่าผมพอแล้ว ต่ออยู่ก็
ต่อมาต่อมาต่อมา
ยังเล่นต่อครับ
เดี๋ยวกันนะปะ
อ๋อ
ยังเนี่ยเดี๋ยวกันนะยากแค่น้อยเนอะ
เสียเขานั่ง
กัน
เดี๋ยวไปบอก
นี่ก็งามสุดยอดเนาะ
แม่น แม่นไหน
แล้วอย่าไปเดือดว่างามเนาะ
เปลี่ยน
อันนี้มีปัญหาแล้วเริ่มเดือนนี่นะ เข้ามาด้วยผมว่า
เข้าเด้อเข้าเด้อ
ถ้าอยากได้สักอย่างเดี๋ยวอาจจะได้สองเริ่มเดือน
เอาไว้นี่บ้องเนาะมึงต้องไปไกลไอ้นี่บ้อง
<laughs>
ค่อยเลย
<laughs>
ตั้งแต่
เป็นเกมแล้วนะวะ เกมแล้วครับ
เกมแล้วครับโอ้โหนี่
แข่งเตาแล้วนะเทศบาลไม่ใจขึ้นเลย
ครับ ตอนนี้ครับบ้านเรา ชนะไปก่อน1เกมนะฮะ 11-6 เดี๋ยวดูแหม1เกมครับถ้าเทศบาลบ้านเราชนะแหม1เกมได้แชมป์ไปเลยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ผมว่าดูต่อไปเลยดีกว่านะมันต้องหยุดพอดละ อัดยาวเลยครับ สำหรับเกมที่2ถ้าจบเกมนี้นี่บอกว่าใครจะ แพ้หรือชนะนี่ ถ้าใจเวลา เมินนี่ผมอาจจะไม่ได้ดูถึงจบแมตช์นะแต่ถ้าใจเวลาน้อยนี่อาจจะ ดูจน หูผลนะฮะ
เปลี่ยนครับ เราได้
สวยครับบ้านเราเล่นครับ ยิง นี่โอ้โหเอา เชอรี่มาตัว เอารอบหนึ่ง
เอาไว้หาแล้ว
<laughs> เปลี่ยนครับ แม่ใจได้เล่นต่อ